ไม่น่าเป็นไปได้นะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท เพราะขุนแผนมีทั้งวิชาอาคม ไม่น่าจะโดนจับตัวง่ายมึงโกหกหรือเปล่าฮะ
นี่พ่อหมื่นศรีหมื่นสัน
ใช่
ผมถามมอนมันแล้วนะว่าจับพ่อแผนไปนะพ่อแผนผิดคดีอะไรมันก็ไม่แจ้งคดีผมก็ประกันไม่ได้ครับ
ฮะ
ตลกอะไรเนี่ย
ไม่ได้ตลกนี่พูดให้หายเครียด
ไม่ต้องพูด
และอีกอย่างหนึ่ง
ทุกคน การนี้ ข้าดูมันแปลกอยู่ ขุนแผน ก็เป็นหนึ่งในนักรบของกรุงศรีอยุธยา ฉะไหน จึงพลาดท่าแพ้กับชาวมอญ แล้วยังจะมีใคร ที่จะต้านศึกมอญครั้งนี้แทนไอ้แผนวะ
ยังมีพะยะค่ะ ก็จะหมื่นไว้ยังไงพระองค์ท่าน
หมื่นไว จะหมื่นไววรนาถ
จะหมื่นไวย ใช่สินะ สายเลือดของขุนแผน ก็ยังมีจะหมื่นไว้ ที่คงด้วยวิชาอาคม ถ้าการนี้ เจ้าหมื่นไวยจะนำทัพหลวงต้านศึก ก็คงจะช่วยเหลือ แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาได้ ถ้าเช่นนั้น หมื่นศรี
พะยะค่ะ
พันพุทธพันเผ่า
คุณเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ
เล่งไปที่บ้านของจะหมื่นไวย เป็นคำสั่งของข้าพระพันวษา ให้ขึ้นเฝ้าด่วน
อกเอ๋ย สีมารัง ต้องนั่งน้ำตา ไหล ร่วง ถึงแม้จะเป็น เมียหลวง ผัวไม่เคยห่วง ถามหา เดี๋ยวนี้พี่ หมื่นไวย เขาเป็นอะไร ก็ไม่รู้ ไม่เมตตา เอ็นดู พี่เอาแต่คู่แต่ด่า ต้องอยู่ ในห้อง ร้องไห้ พี่ไว้เขาไม่ เห็นมัง
นายหญิงใจเย็นๆนะเจ้าคะ
ไม่เคยทำชั่ว แม้สักนิด ไม่เคยทำผิด สักหน่อย พี่ไปเชื่อ นางเมียน้อย กำลังสำออย ลอยหน้า พอพบ กับสี มา ลัง ก็เมินหน้า ผินหลัง หูของพี่ นั้นคอยฟัง เสียงของนางสร้อยฟาง ฉันเตรียมอาหาร เอาไว้ให้ ก็ไม่ถูกใจ ถูกปาก เดี๋ยวนี้พี่ไว้ ไม่อยาก จะกินทั้งหมากทั้งยา ทั้งหมู เห็ด เป็ดไก่ พี่กินไม่ได้เหมือนเก่า เปรี้ยว คลุก คุกเขา กับพวก ป้าเจ้า ปลาลาง แกงหมู ไก่ ใส่มะเขือ ของฉัน ต้องเหลืองขึ้น ลาง
นายหญิงเจ้าขา เดี๋ยวนี้ เป่าไม่เห็นหน้า นายหญิงยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเมื่อก่อนเลยนะเจ้าคะอย่าคิดมากเลย
เธอจะให้ฉันยิ้มแย้มแจ่มใสได้ยังไงล่ะ เพราะด้วยขนาดนี้ พี่หมื่นวัย ได้มีเมียอีกหนึ่งคน ตั้งแต่พี่หมื่นวัย ได้นำตัวสร้อยฟ้า มาเป็นเมีย จิตใจของข้าศรีมาลา ก็เหมือนดังไฟรุก ไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะพี่หมื่นไวยนะ หลงไหล แต่สร้อยฟ้า จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น
นายหญิงต้องอดทนนะเจ้าคะนายหญิงบ่าวว่า นายหญิงอ่ะเตรียมสำรับกับข้าวอ่ะไปให้ พ่อนายหมื่นเถอะนะเจ้าคะเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเถอะนายหญิงเขาจะได้เห็นใจนะเจ้าคะ
ฉันทำความดี ฉันก็หวังว่าสักวันหนึ่ง พี่หมื่นไวย คงจะเห็นความดีของฉันบ้าง ถ้าหากว่าฉันหมดเวรหมดกรรม คิดว่าสักวันหนึ่งพี่หมื่น ก็คงจะหันกลับมารักมาสงสารและเมตตาฉัน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ จัดเตรียมอาหารเอาไว้ เป็นกิจวัตรประจำวัน จะต้องนำอาหาร ไปให้พี่หมื่นไวย
เดี๋ยวบ่าวจะจัดให้เจ้าค่ะ
สีมาราจัดเตรียม เอ่ยซึ่งอาหาร ไว้สำหรับ รับประทานเอ่ย ขมอมพวง พางจึงจัดแจง เอ่ยแต่งตัว ลุกออกจากครัว เอ่ย ไม่รำไร
ไปเถอะเจ้าค่ะ
ไปเถอะจ้ะ
ดุจดังมี มนต์เสก เพียง เสียงจากพระเอก ผาภูมิ ลิเก พวกเรา มารวมกลุ่ม ได้มา ชุมนุม ศึกษา ขอสวมวิญญาณ ที่ยิ่งใหญ่ น้ำจะหมื่นไว้ วรนาถ เป็นวรรณกรรม นาฏศาสตร์ ขอสม ปรารถนา กราบบริษัทโลด มีเดีย ท่านช่วยเชียร์ ชื่นชอบ ผลงานนำหน้า มาประกอบ เพราะท่านชอบ การค้า ให้ท่านร่ำรวย เหมือนหมื่นล้าน พอสร้าง ผลงาน สู่ตลาด เทปซีดี มีไม่ขาด เพราะท่าน มีวาสนา สวมบทพระไวย นิสัยไม่เสีย ต้องมีเมีย กันทั้งสอง กลัวบ้านแตก ต้องแยกห้อง คนอื่น ไม่ต้อง มาหา ทั้งสร้อยฟ้า สีมาลา ที่ได้เอามา ควงแขน เพราะโดนเวทมนต์ พ่อคุณแผน ทหารเอกตัวแทน พระพันวษา บริษัทรถ ต้องมั่นคง เพราะขายไม่โกง ราคา บัดนี้ข้าพเจ้าจะหมื่นวัยวรนาถ มีเมียรักด้วยกันสองคน เมียหลวง คือศรีมาลา เมียคนที่สอง นั่นคือสร้อยฟ้า โดยองค์สมเด็จ พระพันวษาท่าน เป็นผู้ประทานน้ำสัง พระราชทาน ให้ทั้งสามคน ครองรักกันอย่างมีความสุข แต่บัดนี้เวลานี้ ชีวิตของข้าพเจ้า จะหมื่นวัยเปลี่ยนไป สีมาลา กับข้าพเจ้า รู้สึกว่าระยะนี้ จะห่างเหินกัน มีเพียงนางผู้เดียวเท่านั้น นั่นคือสร้อยฟ้า คอยปฏิบัติพัดวีข้า จะหมื่นวัย ไม่เสื่อมคลาย นึกแล้ว ข้าตื่นขึ้นมานั้น ถ้าหากจะไม่ได้เห็นหน้า สร้อยฟ้าเมียรัก ข้าคงต้องอกตอกแตกตายแน่ สร้อยฟ้า
เจ้า
สร้อยฟ้า เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เสียงของนาง ช่างหวานไพเราะ จับใจข้าเป็นยิ่งนัก สร้อยฟ้า เจ้าอยู่ณที่ใดอ่ะ ข้าต้องการพบเจ้า ออกมาหาข้าหน่อยเถอะ สร้อยฟ้า
คลานั้นสร้อยฟ้า มาลาสิง มาลาสิงออกจากทิ้งห้องน้อย เดินลอยหน้า อายเอ่ย คอยเอาใจจะหมื่นไว้ พัดสดา พัดสดา ทั้งหน้าต่างตบแต่ง ปะแป้งไว้ ทั้งแป้งหอมน้ำหอม
เจ้ามาแล้ว
อยู่พร้อมรัก มนต์เสน่ห์ให้ผัวมัก รักหลงไหล เขานั่งแนบ แอบอุ่น คุณพระนาย คุณพระนายวันนี้จะทาน อะไร ให้บอกมาทั้งของหวานจัดไว้
ง ไว้เรียบร้อย ให้ข้าน้อยนำมานี่ หรือพี่ขา หรือพี่ขา จะทานเมียงลาวหรือใส่กอก จงบอกมา สร้อยฟ้า จัดไว้ พร้อมเพรียงเอ่ยเอ่ยคุณพระนายเอ่ย สวัสดีคุณพระนายเจ้า
สวัสดีเจ้า ไม่มีความสุขน่าอิจฉา
วันนี้ สร้อยฟ้าเมียรักของพี่ ช่างแต่งกายงดงามนัก สมแล้ว ที่ได้ชื่อว่า เป็นคู่ชีวิต ของเจ้าหมื่นวัยวรนาถ ว่าแต่เอ๊ วันนี้ เจ้าลงมือทำ กับข้าวคาวหวาน ด้วยฝีมือเองหรือ
เจ้า
หอมน่ารับประทาน
กลิ่นหอมฉุยเชียว มีอะไรทานบ้างอ่ะ พี่หิว จนแสบท้องไปหมดแล้ว
เฮาเอง ทำแกงโฮะนะเจ้า
แกงโฮะ วันนี้มาแปลกแกงโฮะ พี่ไม่เคยที่จะกินเลย ดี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  มีแกงโฮะแล้ว และขนมล่ะ มีอะไรบ้าง
ข้าเจ้าเองทำขนมหวานเจ้า ถั่วแปบนะเจ้า
ถั่วแปบเหรอ
เจ้า
มีแกงโฮะมีถั่วแปบ ชักอยากทานแล้วสิ
เคยทานไหม
ไม่เคยทาน
อร่อยนะ
เหรอ
อุ้ยลูกมือช่วยอร่อยมากเลยเจ้า
เจ้าก็เป็นลูกมือกับเขาด้วย
เจ้า
ล้ำแต่แต่นะเจ้า
ของทุกอย่าง
ล้ำแต่แต่
อร่อยมากเชียวหรือ
เจ้า
พี่ชักอยากกินแล้วสิ เอ๊ะ และเจ้า ยังขาดสีมาลา แล้วสีมาลาไปอยู่หน้าที่ใด สีมาลา
บ่ฮู้เจ้า
เจ้าคะ
นี่ไปเถิดนะหญิง
รีบเถอะ
โมชักช้าอึดอาดยืดยาด
ป่านนี้แล้ว พี่ไวคงจะรอแล้วล่ะ
คุณพระนายเจ้า
ตะวันโด่งแล้วเนี่ย ไม่รู้จักเวลาอ้าว
พี่ไวเจ้าขา
เอาอะไรมาน่ะ
เขามีสำรับคาวหวาน เจ้าก็มีกับข้าวด้วยหรือ
มีเจ้าค่ะ เพราะปกติแล้วศรีมาลาก็จะจัดเตรียมอาหารมาให้พี่ไว วันนี้ ศรีมาลาเนี่ย ทำอาหาร แกงไก่ใส่มะเขือมาให้พี่ไวจ้ะ
ทำเป็นอย่างเดียวแล้วมั้ง
ศรีมาลา พี่บอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าแกงไก่ใส่มะเขือเนี่ย พี่เบื่อจะตายอยู่แล้ว กินได้ทุกวี่ทุกวัน เจ้าเป็นคนทำ ไม่เบื่อทำกันบ้างหรือไง
ทำเป็นอย่างเดียวก็มั้ง
แต่ว่าแกงไก่ใส่มะเขือนี่ศรีมาลาไม่ได้ทำมานานแล้วนะเจ้าคะ พี่ไว
ก็พี่เบื่อ ถึงแม้ว่าแกงไก่ใส่มะเขือน่ะ จะเคยเป็นของที่โปรดปราน แต่คนเราน่ะเมื่อนานเข้า ของบางสิ่งบางอย่าง มันก็คงต้องเบื่อเป็นของธรรมดา
คุณพระนาย คุณพระนายเจ้า
ใจเย็นๆเจ้าค่ะนะหญิง
อาหารมื้อนี้ ข้าเจ้าเอง อยากจะรู้ว่าลำแต้หรือเปล่า
เขาถามว่าเจ้าน่ะอร่อยหรือเปล่า แกงไก่ใส่มะเขือที่ว่าเจ้าว่าเนี่ย มันใส่อะไรบ้าง บอกวิธีการทำมาสิ
ตายแล้วน้ำตาเหลือเฟือเนาะ
แกงไก่ใส่มะเขือ ก็ใส่กะทิ ใส่น้ำพริกแกง แล้วก็ใส่เนื้อไก่ แล้วก็ใส่มะเขือเจ้าค่ะ
เอาละเอาละ อย่าร้องไห้ พี่ไม่อยากเห็นน้ำตาเจ้า เมื่อจะทำมาแล้ว วันนี้พี่ไม่อยากกิน เขามีแกงโฮะแล้ว มีถั่วแปบแล้ว พี่อยากกินขนมหวาน
ถ้าหากว่าพี่ไวอยากทานขนมหวาน
มีขนมหวานด้วยเจ้าค่ะ
ขนมอะไรล่ะ
ศรีมาลาเนี่ยจัดเตรียม บัวลอยไข่หวานมาให้ พี่ไวเจ้าค่ะ ศรีมาลาตั้งใจทำ เพื่อมาให้พี่ไวได้ทานเจ้าค่ะ
บัวลอยไข่หวานเนี่ย ใส่ปลาร้าหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่เจ้าค่ะ
พ่อนายทำตั้งแต่เช้ามืดเลยนะเนี่ย ลองทานดูหน่อยเจ้าค่ะ
ทานหน่อยนะเจ้าค่ะ อย่าให้ศรีมาลาเสียน้ำใจเลยนะเจ้าค่ะ
ไม่รู้โศกเศร้าอะไรนักหนา
ไม่ละ
อ้าว
พี่อิ่มแล้ว วันนี้ ไม่อยากทานของเจ้า ต้องการจะทาน ของสร้อยฟ้าเท่านั้น ไปซะ พี่อยากเจรจากับสร้อยฟ้า ไม่อยากเห็นหน้าเจ้า จะไปไหนก็ไป ไป
ไปสิ
นายหญิง
ไม่ค่อยอยากจะไปเลย
อย่าห่วงเลยนะ วันนี้เราสองคน มาทานแกงโฮะ
หนุ่มนี่ถ้วยใหญ่กว่า
มาทานถั่วแปบกันนะ
มือก็ใหญ่กว่า
ถ้าหากว่า พี่ไว้ไม่อยากเห็นหน้าสีมาลา สีมาลาก็จะไม่อยู่ขัดขวางความสุขของพี่ไว้ แต่สีมาลา อยากจะบอกกับพี่ไว้ว่า สีมาลาคนนี้ ยังรัก ถึงแม้ว่าพี่ไว้จะสิ้นรักสิ้นเมตตาสีมาลาแล้ว สีมาลาก็ยังรอว่าสักวันหนึ่ง พี่ไว้คงจะกลับมารักและเมตตาสีมาลาเหมือนเดิมเจ้าค่ะ
อีนั่นเศร้าจังเลยเนาะ
นายหญิง
ไปเลยไปเลยไป
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่ต้องมาอีกแล้วไป
คุณทนายเจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ข้าเจ้าเองสร้อยฟ้า จะทำแกงเนื้อ ใส่ปลาร้าน้อยหนึ่ง
ม่วนแต่แต่เจ้า <laughs>
หอมบ่ ปลาร้าหอมบกา
เจ้ารู้ไหม ไม่ยามที่พี่อยู่ใกล้เจ้าเนี่ย รู้สึกว่าพี่มีความสุขมากที่สุด สำหรับข้าวหวานน่ะเดี๋ยวค่อยกินนะ นี่ เราสองคนน่ะ อยู่กิน ฉันสามีภรรยา มาเป็นเวลานานแล้ว คำบางครั้ง บางคราว พี่ไม่เข้าใจ คำเจรจาของเจ้า บ้านเจ้า กับเมืองพี่ คำพูดแตกต่างกันนัก พี่อยากจะรู้นัก
แหมไกลเหมือนกันนะเนี่ยพ่อ
ภาษาบ้านของ
ก็
โอ้พ่อ
เจ้าเนี่ย
มืดค่ำพอดี
แก้มเนี่ย
นี่
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
พ่อบอกผมเดินช้า
ทำไม
ก็พ่อเดินไวอ่ะ
แหมจะไปโทษพ่อหาว่าพ่อเดินช้าแล้วพ่อแกขาสั้นให้แกนำหน้ารู้ว่าขายาวไม่เดินนำ
อ้าวเอ็งไม่ต้องเถียงกันเลย
พี่เมื่อย
พ่อเนี่ยทีหลังแกพูดอะไรแกคิดบ้างนะ
ทำไมล่ะ
ทำไม
นวดให้พี่หน่อยเถอะ
เมื่อกี้แกบอกข้าเดินช้า
เออ
ข้าน่ะเดิน ช้าเพราะแกเดินไวถ้าแกเดินช้าเสร็จฉันก็เดินไม่ช้าไง
เถียงทุกคำถึงแล้วเองไปดูเลย
ดูอะไร
พ่อจะมืนไว้อยู่บนบ้านหรือเปล่า
แม่แกพูดไม่คิด
อ่ะทำไม
ใช่
เขาเพิ่งแต่งงานกันมาไม่นานเนี่ยนะพ่อ
เออ
แล้วเขาอยู่กับเมียเขากำลังทำอะไรเมียเขาโผล่หน้าเขามันก็ไม่ยันหน้าหงายตกบ้านมาเลย
ตอนนี้กำลังข้าวใหม่ปลาเค็ม
ป่ามัน
ปลามันนั่นแน่
พ่อบอกภาษิตที่เก่งจังเลย
แล้วข้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่
ทำไม
เด็กมันนับถือเรียกเป็นพ่อ ขึ้นไปซุ่มสี่ซุ่มห้าฮะ
พ่อแกเข้าไปไม่ได้เหรอเป็นผู้ใหญ่แกเป็นผู้ใหญ่เข้าไม่ได้
เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เออ ไม่ได้
ทำไปเล่นตัวทำไปเล่นตัวเดี๋ยวสมัยหน้าไม่เลือกเป็นกำนันนะ
ทำไม
ใช่เดี๋ยวแกไม่ได้เป็นกำนันไม่ได้เป็นอบตเดี๋ยวก็ตบชัวเลย
ทำไมอะ
คนละอย่าง
เหรอ
เดี๋ยวเด็กมันจะไม่นับถือเอ็งสองคนละรุ่นราวคราวเดียวก็พ่อจะหมื่นไว
โอ้โห
ขึ้นไป ไป
เนี่ยเป็นว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนี่แต่ที่เนี่ยเดินตามผู้ใหญ่เนี่ย ถูกจระเข้ฟัดเลย เราอยู่นี่นะ
ไม่ทำลัก